กับผมชื่อนายปิยรัตน์ ทิมงาม อยู่คณะบริหารธุรกิจ บี ซี ห้าเจ็ดสอง ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยพิษณุโลก
สายน้ำที่ยังคงไหลริน ก็เหมือนพ่อไม่สิ้นความตั้งใจ เหน็ดเหนื่อยไม่เคยพักผ่อน แดดจะร้อนแรงสักเพียงไหน พ่อก็ยังทนได้เพื่อพวกเรา คำสอนทุกคำที่พ่อให้มา พ่อศึกษาตรากตรำและทำเพื่อเรา อยู่กินแบบพอประมาณพึ่งตนเองเพื่อจะแบ่งเบา ให้พวกเราภาคเพียรประหยัดอดทน พอเพียงเยี่ยงพ่อ ขอเดินตามรอยพ่อสอนทุกคำทุกตอนลูกจะจำคำพ่อไว้ พอเพียงเยี่ยงพ่อเพราะพ่อรักลูกทุกคน ดังดวงใจ ทุ่มเทแรงกายเพื่อให้ลูกได้ดี ลูกหลานทุกคนขอรับคำว่าจะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ให้ลูกหลานทุกคน มีความรู้ได้อยู่ได้กิน บุญแผ่นดินที่มีพ่อผู้ปรีชา พอเพียงเยี่ยงพ่อ ขอเดินตามรอยพ่อสอน ทุกคำทุกตอน ลูกจะจำคำพ่อไว้ พอเพียงเยี่ยงพ่อ เพราะพ่อรักลูกทุกคน ดังดวงใจ ทุ่มเทแรงกายเพื่อให้ลูกได้ดี ลูกหลานทุกคนขอรับคำ ว่าจะทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ให้ลูกหลานทุกคน มีความรู้ได้อยู่ได้กิน บุญแผ่นดินที่มีพ่อผู้ปรีชา ให้ลูกหลานทุกคน มีความรู้ได้อยู่ได้กิน บุญแผ่นดินที่มีพ่อผู้ปรีชา
พระราชินีผู้ทรงงานเคียงคู่พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มิติเศรษฐกิจ ทุกครั้งที่เมืองไทยเกิดน้ำท่วม หรือเกิดภัยพิบัติอย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าได้ตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงนำของพระราชทานไปช่วยเหลือราษฎร มักจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค แล้วก็รับสั่งกับข้าพเจ้าว่าการช่วยเหลือเฉพาะหน้าซึ่งไม่สำคัญช่วยเขาไม่ได้จริงๆ และไม่เพียงพอทรงคิดว่าทำอย่างไรจึงจะช่วยเหลือชาวบ้านเป็นระยะยาว คือทำให้เขามีความหวังที่จะอยู่ดีกินดี ลูกหลานได้เข้าโรงเรียนได้เรียนหนังสือ แต่ชาวบ้านบอกว่า เขาจะส่งลูกไปเรียนหนังสือไม่ได้ เพราะว่า ลูกเป็นกำลังสำคัญในการช่วยกันทำมาหากิน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงหาแหล่งน้ำให้ในการทำไร่ทำนา ของเขาเป็นผลต่อประเทศชาติบ้านเมือง ทรงพระดำเนินดูตามไร่ของเขาต่างๆ ทรงคิดว่านี่เป็นการให้กำลังใจ และทรงให้ข้าพเจ้าดูแลพวกครอบครัว ก็เลยเป็นที่เกิดของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เป็นที่รวมของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ โครงการศิลปาชีพเน้นการพัฒนาอาชีพ ที่ช่วยเสริมรายได้ให้ครอบครัวอีกทางหนึ่ง โดยเน้นงานฝีมือพื้นบ้านหรือหัตถกรรม ในครัวเรือนที่ใช้วัสดุท้องถิ่น นอกจากจะทรงส่งเสริมและสนับสนุน ให้ชาวบ้านผลิตผลงานแล้ว ยังทรงรับซื้อผลงานหรือผลิตภัณฑ์เหล่านั้นด้วย และทรงหาตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการจัดแสดงตัวอย่างผลิตภัณฑ์ ศิลปาชีพในงานต่างๆ ทั้งในประเทศ เช่นงานศิลป์แผ่นดิน งานสืบสานสมบัติศิลป์ และงานศิลปาชีพในต่างประเทศ เช่นในสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส และญี่ปุ่น เป็นต้น ซึ่งช่วยให้ผลิตภัณฑ์ศิลปะ อาชีพฝีมือชาวบ้านในโครงการศิลปาชีพ แพร่หลายมากขึ้น โครงการฟาร์มตัวอย่างพระราชดำรัส เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครั้งเสด็จ ไปทรงไปเยี่ยมราษฎรที่บ้านขุนแต๊ะ ตำบลดอยแก้ว อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้เริ่มโครงการฟาร์มตัวอย่างแห่งแรก เป็นแหล่งจ้างงานให้ชาวบ้านที่ยากจน นอกจากนี้ยังมีการเรียนรู้ด้านเกษตรกรรม ให้เป็นแหล่งผลิตอาหารให้แก่ชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง ทำให้มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว และยังสามารถนำความรู้กลับไปใช้ ในที่ดินของตนเองได้ รวมถึงยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร ที่กระจายรายได้ให้แก่ชุมชนอีกทางหนึ่ง ปัจจุบันโครงการฟาร์มตัวอย่าง ขยายผลไปแล้ว สิบเจ็ด แห่ง กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้พระราชทานโอกาสและความรู้ โดยพระราชทานอาชีพจากโครงการศิลปาชีพพิเศษ และโครงการฟาร์มตัวอย่าง ที่สร้างให้คนมีอาชีพที่มั่นคง โดยไม่ต้องใช้เงินในการลงทุน ทั้งยังมีพระเมตตาพระราชทานอุปกรณ์ และความรู้ให้ราษฎรได้ผลิตโดยใช้แรงงาน และภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายสร้างรายได้ มีการจ้างแรงงานไปทำงานในฟาร์มตัวอย่าง ได้รับการฝึกฝนเรียนรู้แล้วยังกลับไปทำเองที่บ้านได้ มีการสร้างผลิตภัณฑ์จากงานหัตถกรรม ในศูนย์ศิลปาชีพ นอกจากมีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวแล้วยังได้รับ ความรู้ติดตัวไปสร้างโอกาสและความมั่นคงในชีวิต ให้แก่ตนเองและครอบครัวต่อไป สมดังพระราชดำรัส ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน ที่มิได้ทรงคิดถึงเรื่องของกำไรหรือขาดทุน หากแต่การที่จะให้คนยากคนจนมีงานทำ มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ก็จะมีความสุข ความสงบประเทศชาติมีความมั่นคงด้วย น้ำพระราชหฤทัยและสายพระเนตรอันยาวไกล จนทำให้วันนี้โครงการทั้งสอง สร้างความมั่นคงต่อสังคมประเทศชาติอย่างแท้จริง